สวัสดีครับ ก็วันนี้นะครับผมจะมาสอนในเรื่องของการตัดต่อวิดีโอผ่านแอปพลิเคชัน Capcut นะครับ โดยใช้สมาร์ทโฟนนะครับ อ่า หลักๆเลยนะครับ เราต้องดาวน์โหลดนะครับแอปพลิเคชันมานะครับ อ่า จาก Android หรือว่าระบบ iOS มาเลยนะครับ อ่า อันดับแรกให้เราไปที่แอป ได้เลยนะครับ อ่า กดยอมรับนะครับ หน้าตามันก็จะประมาณนี้นะครับ หน้าตาจะประมาณนี้นะครับ อันนี้คือ เพิ่งดาวน์โหลดมานะครับ โปรเจกต์ก็จะว่างนะครับ ถ้าเกิดว่าเราเนี่ยนะครับถ่ายรูปวิดีโอสินค้ามาแล้ว เรามีคลิปมีวิดีโอหรือว่ามีภาพนิ่งก็สามารถทำได้หมดนะครับ อ่ะ ผมจะนะครับ เริ่มโปรเจกต์ใหม่ได้เลยก็คือนี่กดที่ตรงนี้นะครับ โปรเจกต์ใหม่นะครับ ก็คือการอัปโหลดนะครับ อัปโหลดการเข้าถึงรูปภาพนะครับ อ่ะ พอผมมีรูปภาพนะครับ หรือรูปวิดีโอแล้วผมจะเอามาตัดต่อ ผมก็สามารถเลือกได้เลยนะครับ ว่าผมจะ ใช้วิดีโอไหนนะครับ กดเลือกแล้วกดดึงรูปภาพเข้ามา อ่า ก็จะอนุญาตทุกครั้งนะครับ อ่า จากนั้นนะครับ ให้เรากดเพิ่มตรงนี้นะครับ อ่า กดเพิ่ม เห็นแบบนี้ไหมครับ นี่เราสามารถเลื่อน สเกลนะครับ เลื่อนแถบได้เลยนะครับ อ่า วิดีโอของเราก็จะเป็นประมาณนี้ ซึ่งเราสามารถนะครับ ไดคัตนะครับ ในส่วนที่เราไม่ต้องการได้ สมมติผมจะตัดในส่วนที่ถ้าวิดีโออยากให้วิดีโอมันเร็วใช่ไหมครับ อ่า ผมก็กดตรงนี้นะครับ นี่ แท็บตรงนี้ขึ้นมานะครับ มันก็จะขึ้นแท็บเครื่องมือนะครับ ในส่วนนี้ นี่ ถ้าเกิดว่าผมอยากให้วิดีโอเป็นภาพแบบเร็วแล้วก็ช้านะครับ ผมสามารถนะครับแบ่งฉากได้เลยนะครับ นี่ โดยใช้เครื่องมือตัวนี้นะครับ อ่า แบ่งฉากก่อน ถ้าสมมุติเราอยากได้วิดีโอที่เร็วนะครับ อ่า เราก็กดแบ่งฉากได้เลย เห็นไหม มันจะแบ่งฉากนะครับ อันที่หนึ่งกับอันที่สองนะครับ อ่า ซึ่งเราสามารถกำหนดได้เลยว่า อ่า วิดีโอนะครับ layer นี้นะครับ เราอยากได้ให้ให้มันมีความเร็วนะครับ กว่าปกติ ส่วนอันนี้อยากให้มันช้านะครับ อ่า เราสามารถแบ่งได้อีกนะครับ ก็กดที่ตรงนี้นะครับ นี่ แบ่งฉากนะครับ นี่ เราก็จะได้สอง layer นะครับ นี่ layer ขึ้นมานะครับ อ่ะ ถ้าเกิดว่าเราจะเพิ่มนะครับ ความเร็วของวิดีโอนะครับ สองรูปแบบก็คือความเร็วปกติกับความเร็วโค้งแบบโค้งนะครับ ก็คือแบบ curve นั่นเองนะครับ ก็ ให้แนะนำนะครับ เป็นแบบปกติก่อนนะครับ สำหรับมือใหม่นะครับ อ่ะ วิดีโอ layer แรกผมจะให้เป็น ช่วง ความเร็วนะครับ ที่เร็วกว่าปกติ ผมก็จะเลื่อนไปสักประมาณ หนึ่งจุดห้า เอ็กซ์ นะครับ หนึ่งจุดห้า เท่า อ่ะ กดตกลงนะครับ จากนั้นเราลอง อ่า เลื่อนเข็มดูนะครับ อ่า ดูว่ามันเร็วไหม ปึ๊บปึ๊บ อ่า มันก็ยังไม่เร็วเท่าไหร่ใช่ไหมครับ เราลองปรับแต่งใหม่ครับเพิ่มความเร็วอีกนะครับ เอาเป็นสัก สอง นะครับ เท่านะครับเห็นไหม layer เราก็จะลดขนาดตามความเร็วของวิดีโอของเรานะครับ นี่นะครับถ้าจะเอาเป็นวิดีโอช้านะครับ เราก็สามารถเลือกนะครับ เลือก layer ที่สองนะครับ ให้มันช้าลงนะครับ โดยไปที่ความเร็ว แล้วก็เลือกคำว่าปกติ ลดนะครับ ความเร็วลงนะครับผมจะเอาอยู่ที่ ศูนย์จุดห้า นะครับ slow นิดนึงนะครับ slow motion นะครับ อาจจะเพิ่มความ smooth ก็ได้นะครับ เพิ่มความ smooth ให้วิดีโอเรานะครับ ลื่นนะครับ มากขึ้นนี่กดที่ตรงนี้ก็ได้ แต่ผมไม่กดนะครับ ผมจะกดถูกต้องเลือกเลยนะครับอ่ะเรามาลองดูนะครับอ่าเห็นไหม มันคือความแตกต่างเลยนะครับ ระหว่างความเร็วของวิดีโอช้ากับเร็วนะครับ อันนี้คือเราสามารถปรับได้เลยนะครับอ่ะถ้าเกิดว่าวิดีโอที่เราแบ่งมาแล้ว มันภาพมันไม่ มันไม่กลืนกันใช่ไหมครับ มันไม่อ่า sync กันเนี่ย เราสามารถกดตรงนี้ได้เลยนะครับ ตรงแถบสีขาวตรงเนี้ยเขาเรียกว่าตัวแบ่งฉากนั่นเองนะครับ เราสามารถปรับนะครับอ่าการเปลี่ยนก็คือการเปลี่ยนการนำเสนอนะครับ นี่เราสามารถเลือกนะครับตามความเหมาะสมของตัวเองนะครับ ถ้าดึงเข้าเนี่ยนะครับ มันจะกลืนนะครับกับวิดีโอที่เราเลือกก็คือมันจะ smooth มากขึ้นนะครับอ่าคล้ายๆเหมือนเราไม่ได้แบ่งเลยนะครับอ่าแต่ถ้าเราลองเอารูปแบบอื่นนะครับอ่าลองดูนะครับ นี่ก็จะประมาณนี้นะครับอ่าถ้าเป็นแบบโปรลองดูนะครับ นี่เห็นไหมความแตกต่างมันจะแตกต่างมากนะครับกว่าเดิมนะครับ อันนี้คือเราสามารถปรับเปลี่ยนได้นะครับถ้าเกิดว่าเราได้วิดีโอแล้วเราเพิ่มความเร็วความช้าแล้วนะครับ เราจากนั้นเราก็จะเพิ่ม Content นะครับ ก็คือการใส่ข้อความนะครับข้อความนะครับก็ให้เรานะครับเลือกตรงนี้นะครับนี่ตรงแถบเมนูด้านล่างนะครับ ให้เรากดเลือกที่ข้อความนะครับ ไปที่เพิ่มข้อความนะครับให้เราพิมพ์ก่อนนะครับ พิมพ์ชื่อก่อน อันนี้เป็นเครื่องเราพิมพ์นะครับพ่นไอน้ำอโรมานะครับอ่ะพอเราได้ข้อความแล้วนะครับ ตอนนี้นะครับฟอนต์ตัวอักษรเรามันไม่ค่อยสวยเท่าไหร่เนาะเพราะว่ามันเป็นค่าค่าเริ่มต้นของ Capcut เลยนะครับ ก็ให้เรานะครับมาเลือกที่ฟอนต์นะครับนี่มันก็จะมีรูปแบบให้เราเลือกนะครับ ถ้าเป็นภาษาไทยก็คือภาษาไทย แต่ถ้าเป็นภาษาอังกฤษนะครับถ้าเกิดว่าเราจะทำ Content แบบวิดีโอเป็นภาษาอังกฤษก็สามารถเลือกเป็นฟอนต์ภาษาอังกฤษได้นะครับ มีฟอนต์ให้เราเลือกเยอะแยะมากมายนะครับ แต่ถ้าเป็นภาษาไทยนะครับอ่ะก็ให้เราเลือกได้เลยว่าจะเอาฟอนต์ไหนตามความเหมาะสมของเรานะครับ ผมก็จะเลือกฟอนต์นี้นะครับ นี่ก็จะได้ฟอนต์นี้ขึ้นมานะครับอ่ะเราก็ปรับนะครับ ปรับ ฟอนต์นะครับ จะปรับสไตล์ก็ได้นะครับ ใส่ stroke นะครับ เพิ่มเงานะครับ ได้หมดเลยนะครับ เพิ่ม stroke เงาเนี่ยนะครับ สามารถทำได้นะครับ โดยที่ว่าเรามาที่ตัวคำว่าสไตล์นะครับ พอเราได้ฟอนต์แล้วนะครับ เราก็มาที่สไตล์ตรงนี้นี่ สไตล์นะครับ เลือก stroke นะครับนี่ รูปแบบฟอนต์ก่อนนี่เราสามารถปรับความหนาของ stroke ได้เลยนะครับ นี่เลือกสีนะครับ ได้หมดเลยแล้วแต่เราจะกำหนดเองนะครับ ส่วนถ้าเราจะเอาตาม เอฟเฟกต์นะครับที่เขากำหนดมาให้เราก็สามารถเลือกได้ที่เอฟเฟกต์ได้เลยนะครับตรงนี้ปุ๊บ ตรงนี้มันจะเป็นแม่แบบเอฟเฟกต์ที่เขาเลือกให้นะครับเราก็เราชอบอันไหนนะครับ เราก็เลือกได้เลยนะครับตามความเหมาะสมของคลิปวิดีโอของเรานะครับ เช่นผมเลือกตัวนี้อ่าอันนี้อ๋ออันนี้ มัน สีฉูดฉาดไปนะครับ เอาที่มองเห็นง่ายๆอ่าผมเอาตัวนี้นะครับนี่ อันนี้จะเห็นต่างได้ชัดเลยนะครับ นี่ซึ่งฟอนต์นะครับ พอเราได้ฟอนต์มาแล้วนะครับ เราสามารถปรับนะครับอ่าฟอนต์ว่าเราจะให้มันถึงช่วงเวลาเท่าไหร่ของวิดีโอนะครับ ถ้าผมจะเอาให้มันสุดเลยนะครับวิดีโอผมก็ลากตรงนี้นะครับ ลากตรงอ่า layer ฟอนต์นะครับ ให้มันสุดเลยนะครับ นี่ก็จะประมาณนี้นะครับอ่าเราลองเล่นวิดีโอดูนะครับ อ่าตอนนี้เราก็จะได้ฟอนต์มาแล้วอ่ะถ้าเกิดว่าเราอยากทำภาพเคลื่อนไหวของวิดีโอนะครับทำภาพเคลื่อนไหวของวิดีโอของฟอนต์เนี่ยให้มันเป็นภาพเคลื่อนไหว เราสามารถเพิ่มนะครับเอฟเฟกต์ฟอนต์ได้เลยนะครับ โดยกดไปที่ฟอนต์นะครับ ตรงนี้ กดไปที่ฟอนต์ตรงนี้นะครับ ตรงนี้ กดเข้าไปนะครับ นี่มันก็จะขึ้นนะครับ เมนูต่างๆนะครับ ถ้าเกิดว่าเราอยากจะเล่นเอฟเฟกต์นะครับเอฟเฟกต์ของฟอนต์ก็ให้เลือกที่ Animation นะครับ ตรงนี้ก็คือ motion การ ภาพเคลื่อนไหวของฟอนต์นะครับมีให้เลือกเยอะนะครับนี่เราสามารถเลือกได้เลยตามความเหมาะสมของ Content วิดีโอของเรานะครับผมจะเลือกอันแรกนะครับ อันแรกเราก็ลองกดเล่นดูนะครับ กดเล่นดูนะครับ ถ้าเรากดตกลงนะครับ ก็สามารถคือเราเลือกเอฟเฟกต์ตัวนี้แล้ว แต่ผมจะเลือกเป็นแบบเล่นต่อเนื่องก็คือเล่นวนนะครับ เล่นวนผมก็เลือกเป็นวงนะครับ ตรงนี้ นี่นะครับ ก็คือเป็น เอฟเฟกต์ ที่เล่นต่อเนื่องระหว่างคลิปนะครับ ตั้งแต่ต้นจนจบผมจะเอาให้เห็นชัดๆเลยนะครับ ก็คือจะใช้แบบสุ่มเด้งนะครับ อันนี้ สามารถปรับความเร็วได้นะครับ ตรงนี้นะครับ นี่ความเร็ว ประมาณนี้ ถ้าเราเลือกเสร็จแล้วตรงนี้นะครับ ให้เรากดถูกต้องนะครับ ก็คือว่าเรายืนยันที่จะใช้เอฟเฟกต์นี้แล้ว จากนั้นเราลองกดเล่นดูนะครับ อ่า เห็นไหม ฟอนต์ของเรานะครับ มันก็จะเคลื่อนไหวแบบวนไปนะครับ ตั้ง ตั้งแต่ต้นจนจบคลิปนะครับ อ่า อันนี้ก็คือการตัดต่อวิดีโออย่างง่ายๆนะครับ อ่า อย่างง่ายๆ ถ้าเกิดว่าเราจะเพิ่มภาพซ้อนนะครับ เพิ่มภาพซ้อนทำยังไงนะครับ ให้เรานะครับ อ่า ให้เรากดไปที่ที่พื้นที่ว่างเลยนะครับ อ่า แล้วก็กดที่เมนูนี้นะครับ เมนูนี้ อ่า ย้อนกลับคืน แล้วเห็นคำว่าภาพซ้อนไหมครับ นี่ภาพซ้อนจะอยู่ตรงนี้ ให้เรากดเลือกได้เลยนะครับ ภาพซ้อนก็คือการเพิ่ม overlay นะครับ overlay ก็คือเราสามารถเพิ่มได้ทั้งรูปภาพ ภาพนิ่ง หรือภาพวิดีโอก็ได้นะครับ ก็ให้เราเลือกกดเข้าไปเลย อ่า ผมจะเลือกภาพนิ่งนะครับ ตอนนี้เรายังไม่มีภาพ เราก็ไปดึงภาพที่อัลบั้มของเรานะครับ โอเคครับ พอเราเพิ่มนะครับ ฟอนต์ได้แล้วนะครับ อ่า เราคิดว่ามันโอเคแล้วนะครับ เราจะเซฟงานนะครับ อ่ะ อย่าลืมนะครับ เวลาที่เราจะบันทึกงานทุกครั้งมันจะมีลายน้ำของ Capcut นะครับ เราสามารถลบได้นะครับ โดยแตะที่ตรง layer ตรงนี้นะครับ อ่า แล้วก็กดลบนะครับ ก็กดลบได้เลยนะครับ แล้วก็ให้ไปกดบันทึกที่ลูกศรมุมบนตรงนี้นะครับ อ่า ความละเอียดสามารถกำหนดได้เลยว่าเราจะเอาความละเอียดเท่าไหร่นะครับ จะเอา หนึ่งพันแปดสิบ นะครับ หรือ สอง เค สี่ เค ก็ได้นะครับ ได้หมดนะครับ อันนี้ผมจะเอาขนาดปกตินะครับ ไฟล์จะได้ไม่ต้องใหญ่นะครับ อ่ะ ผมก็ อ่า พอเสร็จแล้วนะครับ เวลาจะกดบันทึกนะครับ ผมก็กดไปที่ลูกศรชี้ด้านบนนะครับ อ่า เราสามารถดาวน์โหลดนะครับ ได้เลยนะครับ กดบันทึกไว้ อ่า รอจนกว่ามันดาวน์โหลดเสร็จนะครับ ค่อยออกจากหน้าจอนี้นะครับ อ่ะ อันนี้ก็คือเป็นการตัดต่อวิดีโอ Capcut นะครับ ทำ Content อย่างง่ายนะครับ อ่า ก็จะประมาณนี้นะครับ วิดีโอที่เราได้มันก็จะส่งไปยังอัลบั้มในโทรศัพท์ของเรานะครับ